สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ pangchom vlog สั้นๆ นิดๆนะคะ เพราะว่าพอดีว่าแวะมาข้างนอกแล้วก็จะมาซื้อของด้วย
Okay.
ตอนนี้แป้งอยู่ที่ดีไซน์วิลล่านะคะ ก็เลยแวะมาที่ร้าน UTech เพราะว่าเราจะมาซื้อ gaming gear คือร้าน UTech เป็นร้านประจำของแป้งเองนะคะ ที่เวลาเราแป้งอยากซื้อ gaming gear อะไรหรือคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแป้งก็จะแวะมาที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าเขาบริการดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้พี่แป้งจะมาช้อปปิ้งอะไร ไปดูกัน นี่มันหูฟังเหมือนที่เราใช้เลย นี่พี่แป้งใช้หูฟังอันนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ
Nope.
พี่แป้งซื้อเองนะคะคือพี่แป้งใช้ Logitech G733 ใช้ดีมากนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่เราซื้อที่นี่ไง ก็ไม่ได้ส่วนลดอะไร แต่เขาบริการดีก็บอกแล้วไง นี่มาต่อพี่แป้งจะมีโปรโมชั่นมาบอกนี่มาเลยจ้า โลก้าค่ะเขาจัดโปร นี่ โอ้ยขำน่ารักเลยอะโอ้ตะมูตะมีมาก ดูสิ เขาลดราคานะคะ เดือนนี้เท่านั้นนะ 6-9 มิถุนายนนะคะ ลดราคา ก็ต้องมีลดบ้างแหละ จากราคาเต็มน้องๆ คนไหนก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ ในโลก้าเนาะโหน่ารักบอกเลยว่าพี่แป้งต้องจัดสักอันแล้วแหละวันนี้ โหยของเยอะไปหมดเลยอะ คนถ่ายอยากได้สักอันไหมคะ
อยากได้
อยากได้อะไร การ์ดจอ
การ์ดจอ
โอ้โห แต่วันนี้นะคะบอกเลยว่าเรามาถึงที่ยูเทคแล้ว เราก็พลาดไม่ได้ที่เราจะต้องมาช้อปปิ้งนะคะ พี่แป้งจะไปดูว่าพี่แป้งจะไปซื้ออะไร มานี่เลย บอกเลยว่าวันนี้ตั้งใจจะมาซื้อการ์ดจอ 3090 โอ้โห ราคา ไว้ตายแล้ว ราคา 105,900 คือกลับไปต้องกินมาม่าเลยนะ เพราะถ้าแพงขนาดนี้แต่แน่นอนว่าพี่แป้งอยากแบบเล่นเกมกับน้องๆ ก็ต้องมีคอมแรงๆใช่ไหมสมมุติว่าเรามีการ์ดจอนะคะ แรงขนาดนี้แต่เราก็ต้องมี CPU แน่นอนว่าโห CPU ที่แป้งไว้ใจนั่นก็คือ นี่ AMD Ryzen 9 ค่ะ หนึ่งใจแล้ว
เอา pangchom หายไปไหนอะ pangchom
Nope.
อยู่นี่
ไหน
ฉันอยู่นี่ อุ้ยดูดิมีคอมจอโค้งด้วยอะแล้วเขาให้เราลองเล่นด้วยนะแล้วแบบแป้นพิมพ์เนี้ยถนัดมือมากเพราะว่าบ้านเราก็มีบอกใครไม่มีเชยมากเพราะเป็นคีย์บอร์ดโลก้านั่นเอง love มาก เพราะว่าจับถนัดมือมากเวลาเราเล่นเกมสำหรับที่แบบใครที่มีโต๊ะคอมที่จำกัดนะคะโหน่ารักมาก เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูดีกว่าว่า วันนี้เราจะซื้ออะไรและมีโปรโมชั่นอะไรมาบอก เราจะมาเมาเพราะวันนี้เรามีไฮไลท์เพราะว่าพี่แป้งอะตามมาเลยเพราะว่ามีคนอะซื้อแล้วไปขายในกลุ่มแบบแพงมากแบบเขาขึ้นราคาเท่าตัวเลยค่ะทุกคน พี่แป้งก็เลยแวะมาซื้อที่ร้านด้วยเลย แน่นอนว่าเราอยากได้แผ่นรองเมาส์ใหม่ โอ้โหของโลก้าลายเขาสวยมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่แป้งเอาให้ดูโอ้ใหญ่กว่าหน้าฉันอีก อุ้ย นี่ สวยไหม สวยไหม
สวย
สวยเนาะโอเค บอกเลยว่าเป็นแผ่นรองเมาส์ที่พิเศษมากๆ เพราะเขามีสติกเกอร์ให้ด้วย นี่หูแล้วก็มีกลิ่น เฮ้ยแผ่นรองเมาส์บ้านใครกลิ่นหอมวะ นี่แต่แผ่นรองเมาส์โลก้ามีกลิ่นหอม เฮ้ยกลิ่นแอปเปิลเขียวหอมมาก เล่นไปสะบัดเมาส์ไปสดชื่น และที่เขาแถมมาแน่นอนนี่ แก คุ้มไปปะ keycap 6 อัน บ้าหรือเปล่า keycap 6 อันนะแก สวยขนาดเนี้ย ใครไม่มีไม่ได้แล้วนะ แต่ทุกคนก็คงคิดว่าโหแถมขนาดเนี้ยของเยอะขนาดเนี้ยต้องแพงมากแน่ๆเลย 3-4 พันหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเขาจัดราคาแล้วก็เป็น Unlimited ด้วยในราคา 1,990 บาท โอ้โห
Okay.
บอกเลยว่าใครไม่มีไม่ได้แล้ว เพราะพี่แป้งก็จะเอาเหมือนกันบอกแล้วนะคะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะพี่แป้งพูดแล้วว่ามันเป็น Unlimited นะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าว่าพี่แป้งซื้ออะไรบ้าง ไปแล้ว เย้ ถึงเวลาจ่ายตังค์แล้ว โอ้โห บอกเลยว่ากลับไป น่าจะกินแกบน่าดู มาม่าอยู่ไหน อยากกลับบ้านแล้วแล้วอยากไปเล่นคอมแล้ว บ๊ายบาย
วันนี้เหมาอะไรไปมั่ง
โอ้โห บอกเลยว่ามีการ์ดจอ CPU และก็แผ่นรองเมาส์ unlimited กลับบ้านกันนะลูก คลิปหน้านะคะ พี่แป้งจะทำอะไร ไปรอติดตามกันเลย